นะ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  แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณค่ะ
คุยกับใครอะ คุยกับใคร
อุ้ยบอกไปก็ไม่รู้จัก
friend ในเฟซ816 คนของเธออะฉันรู้จักทุกคนจ้ะ
ก็ น้องในออฟฟิศมันแหละ
ชื่อ
ชื่อไม้
ไม้อ้วนหรือไม้ผอม
ไม้ผอม
ไม้ HR หรือไม้บัญชี
ไม้อา
ผมสั้นๆมีแก้มนิดๆสเปคเลยเนี่ย
นี่เฟซบุ๊กหรือกระจกเนี่ย ส่องทั้งวันเลยเหรอวะ
แล้วคุยอะไร
เฮ้ยไม่ต้องรู้หรอก
คุยอะไร
ก็จะโทรไปถามเรื่องวันลา
ลาไปไหน
ก็ถามเขาว่าจะแต่งงานน่ะ ออฟฟิศให้ลาหยุดได้กี่วัน
อ๋อลาไปแต่งงานว่าดี <gasps> แต่งกับใครอะ
ถามแปลกจังเลยก็แต่งกับแฟนเขาสิ ถามอีกสิแฟนคนไหน
เขารู้ว่าที่ซักซักซักเนี่ยก็เพราะรักไงคะ แล้วเนี่ยซักซะละเอียดเชอะเหมือน Eco Bubble ที่ตีฟองเป็นโฟมละเอียด สะอาดลึกถึงเนื้อผ้า แสดงว่ารักมาก ในเครื่องซักผ้าฝาหน้า Samsung
ขยันขยันหน่อยนะ
จ้า